อ่า อันนี้เป็นหัวพ่นยาแรงดันสูงนะครับ สี่สิบห้า องศา นะครับ สี่สิบห้า องศา ตัวทำจากสแตนเลสนะครับ อย่างดี นะครับ ลองดู ปรับได้ อ่า นี่แข็งเกิน เดี๋ยวนะครับ หาอะไรมาหมุนสักครู่หนึ่ง อ่า เมื่อกี้มันยังฝืดอยู่นะครับ แหลมได้ ไกลได้ประมาณ ห้า เมตรนะครับ ประมาณ ห้า เมตร อ่า นี่ อันนี้ ฝอยสุด นะครับ อันนี้ฝอยสุด แหลม ก็เช่นกัน อันนี้ก็สามารถ พ่นสารกำจัดศัตรูพืชได้ สามารถเอาไปพ่น ทำความสะอาดเครื่อง เครื่องแอร์ได้นะครับ ล้างแอร์ได้ อ่า หัวพ่นยาแรงดันสูง สี่สิบห้า องศา ติดต่อสอบถามได้ที่ ชวานพิช ดอท คอม ขอบคุณครับ